สนับสนุนโดย นิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสาร barefoot เราอยู่กันที่ฮีโน่ทาวน์ครับคุณผู้ชมครับ เมืองเล็กๆน่ารักเมืองนี้นะครับ แล้วก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมตั้งใจจะมาทำเลยครับ นั่นก็คือการทำโซบะนั่นเองครับ เคยชิมมานานละอยากลองทำดูสักครั้งครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาที่ไฮไลท์ของเมืองนี้แล้วนะครับ ก็คือทัทรายาโซบะ restaurant นะครับหรือว่าร้านอาหารโซบะนั่นเองครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะมาชิมโซบะอย่างเดียวนะฮะแต่มีการทำโซบะด้วย อยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูข้างในพร้อมกันครับ
บรรยากาศด้านหน้าครับก็เหมือนร้านทั่วๆไปครับ ผมเลยเจาะมาที่ครัวเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ไปดูการทำโซบะกันนะครับ อุปกรณ์เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยครับ
อ๋อ
その都度その都度重要なところを指示しますので。
สารภาพตามตรงเลยนะครับว่าไม่เคยทำมาก่อนครับคุณผู้ชมครับ แต่ที่นี่นะฮะการทำโซบะเนี่ยมี สาม ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกคือการทำเป็นโดนะฮะขั้นตอนการทำให้แบนแล้วก็การตัดนะครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยเขานำแป้งโซบะครับผสมกับแป้งอูด้งนะฮะในสัดส่วนที่เป็นสูตรเฉพาะของร้านเลยนะครับ แล้วก็เวลาใส่น้ำเนี่ยใส่ทีละครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็คลึงจนขึ้นเป็นรูปโดขึ้นมาครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกของการทำเส้นโซบะครับคุณผู้ชมครับ
โอเค เป็นไงบ้างครับ step แรก
อ๋อแล้ว step แรกของเราก็สำเร็จนะคะ
ครับ อาจารย์เขาดูเหมือนทำง่ายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เราแบบออกเหมือนออกแรงเยอะ
ต้องใช้แรงพอสมควรค่ะในการนวดนวดนวดนะคะ
ใช่ใช่ ก็คือการที่จะได้เป็นโซบะที่อร่อยนะครับ ก็คือจะต้องมี dough ที่ดีก่อน
อืม
ก็คือเขาบอกมีสาม step นะครับ อันนี้ step แรกคือการทำ dough แล้วก็เดี๋ยวเราทำให้มันแบนแล้วก็ตัดเนาะ
ค่ะ
อ่ะขั้นตอนต่อไปเราไปทำให้มันแบนกันครับ
หลังจากได้โดมาแล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือการทำให้มันแบนพร้อมที่จะตัดนะครับ วิธีการก็คือกดโดนะฮะให้เป็นในลักษณะของวงกลมแบบนี้นะครับ ความหนาเนี่ยประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะฮะก่อนที่เขาจะใช้อุปกรณ์พิเศษครับซึ่งเป็นไม้นะฮะในการคลึงโดนะฮะให้แบนเป็นในรูปของสี่เหลี่ยมต่อไปครับ
この、この四角の本当はもう、もう少しぐらいなので、少し、あの、にかいぐらいでもいい。こうしっかり。
หลังจากขั้นตอนการคลึงนะฮะทำให้แป้งโซบะเรียบนะครับก็จะได้แป้งโซบะในลักษณะแบบนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็พับเป็นแผ่นๆแบบนี้ฮะเหมาะกับการตัดและเรียบร้อยนะครับแต่ก่อนตัดเนี่ยเราต้องฝึกความแม่นยำของมือก่อนนะครับว่าจะตัดเส้นโซบะได้สม่ำเสมอหรือไม่นะฮะด้วยการตัดแป้งแบบนี้นะฮะเป็นการทดลองก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มาลงกับแป้งโซบะจริงๆนะฮะมาดูแล้วกันว่าฝีมือของเราทั้งสองคนจะเป็นยังไงกันบ้างต้องมาลุ้นกันฮะ
ครับนี่ก็เป็นการขั้นตอนการทำโซบะนะครับทั้งสามขั้นตอนผมว่าตัดได้ยากสุดแล้วพี่เดีย
แล้วเราก็ทำสำเร็จนะคะ
สำเร็จนะฮะกลายเป็นเส้นสปาเกตตี้เลยทีเดียวไม่ใช่ อ่ะฮะก็ต้องขอขอบคุณเซนเซฮะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณเซมากๆนะครับอาริกาโตโกไซมัส
はい、ご苦労様でした。
แหมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่นะพี่เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เคยแต่เจี๊ยะอย่างเดียวเพราะว่ากินเนี่ยง่ายกว่าทำเยอะเลย
แล้วก็รู้ขั้นตอนว่ากว่าที่เราจะมาเป็นเส้นโซบะให้เราทานเนี่ย
อืม ครับ
ขั้นตอนไม่ธรรมดาจริงๆ
เดี๋ยวลองไปชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวชิมกันครับ โอ้โหสวยมากเลย แหมทำออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ
เห็นแล้วรู้สึกภูมิใจนะคะ
ภูมิใจครับ
<laughs>
โซบะทำออกมาเป็นเส้นปลาเลยทีเดียว <laughs> นึกว่าจะใส่เย็นตาโฟอะไรเงี้ยเออนะฮะเป็นไงครับรสชาติ
เส้นพาสต้า ขออนุญาตนะคะไม่ได้
ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้ไม่เรียบไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ไม่เรียบร้อยแต่ว่าเขาจะต้องทานแบบซูดเสียงดัง
ครับคือ
ออกอากาศได้ไหม
ได้ฮะได้ได้ก็คือวัฒนธรรมการทานของไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยต่างกันนะครับคือ บางที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเชฟนั่งตรงหน้าเราเลย
อืม
ถ้าเราไม่ซู้เสียงดังนี่เขาอาจจะคิดว่าเราไม่ทานไม่อร่อยเออเพราะฉะนั้นต้อง
ไม่อร่อย
ดังๆหน่อยนะฮะ
อืมนี่เดี๋ยวเราขออนุญาตโชว์นะคะ
โชว์เลยครับอ่ะ
ตายละ
เอา อ่า
ไม่น่าเชื่อว่า ฝีมือนะคะเราจะทำออกมาได้ขนาดนี้
อืมแล้วไปเปิดร้านเลยไหมพี่เปิดร้านเลยไหมนอกจากเปิดมาเซอร์ไพรส์เปิดร้านโซบะร้าน นะดังพอไหม
อืม
อือหือเส้นเส้นเหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ
อร่อยๆไม่น่าเชื่อเลย อร่อยจริงค่ะ
อันนี้แค่ลวกนะครับคุณผู้ชม
ท่านไหนสนใจจะให้ติดต่อไปเปิดร้านโซบะนะคะ ติดต่อได้
อืมแต่จะขายได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะไม่รับประกัน
ใครเป็นคอการ์ตูนห้ามพลาดครับบอกได้แค่นี้ครับในหาเรื่องเที่ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ